คุณผู้ชมคะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านกาแฟสดนะคะ กาแฟสดของบ้านไม้ชายเลนนะคะ คุณผู้ชม ประพรพามาชมมุมกาแฟสดนะคะ ข้างในก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วเข้าไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอถ่ายแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะได้
หอมกาแฟเลยค่ะคุณผู้ชมเข้ามา นี่ อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ ราคาปกตินะคะคุณผู้ชม ไม่ได้แพงเวอร์อะไรเลยนะคะ หอมกาแฟเลยค่ะ เข้ามากินกาแฟฟุ้งเลยมีไอศครีมด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะใครมาพักนะคะ พอกาแฟไม่ต้องกลัวว่าอดกาแฟนะคะ คุณผู้ชม มีกาแฟรับรองท่านนะคะ นี่ สั่งกาแฟแล้วนั่ง จิบกาแฟเบาๆในนี้ นะคะ แอร์เย็นๆสบายๆนะคะ มีขนมของฝากด้วยค่ะคุณผู้ชม ราคาไม่แพงเลยนะคะ อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
ไหนคะ
นี่
40 บาท
40 บาทค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานเราไปที่ไหนนะที่มี adventure ชื่ออะไรนะนั่นนะ
บ้านไม้ทารา
บ้านไม้ทาราก็มีอร่อยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ขอแนะนำเลยนะคะเขาเรียกอะไรนะคะข้าวแตน หรือ
ค่ะข้าวแต่ง
ข้าวแตนใช่แต่ว่าหน้าเนี่ยเขาจะเป็นพวกเม็ดธัญพืชอะไรเนี่ย
เป็นธัญพืชหมดเลยค่ะ
ใช่นะคะ คุณผู้ชมถ้า
หวานไม่มาก
หวานไม่มากอร่อยเพราะว่าเมื่อวานเราซื้อที่บ้านไม้ทาราอร่อยมากค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครมานะคะ แนะนำนะคะข้าวแตนหน้าธัญพืชอร่อยค่ะถุงละ40 บาทไม่แพงเลยนะคะ คุณผู้ชมถ้าเกิดใครมานะคะ ซื้อเลยนะคะ ซื้อเลย และอันนี้ข้าวเกรียบปลาทูถุงเท่าไหร่อะคะ
35ค่ะ 3ถุงร้อย
ข้าวเกรียบปลาทู35 3ถุงร้อยนะคะ คุณผู้ชม นี่ อันนี้เมื่อวานเห็นมีคนกินเขาบอกว่าอร่อย
อร่อยค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวเราจะซื้อนะคะ เราจะซื้อข้าวเกรียบปลาทูดีกว่า3 35 3ถุงร้อยนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครมานะคะ ลองนะคะ ลองแวะซื้อไปลองดูนะคะข้าวเกรียบปลาทูนี้เมื่อวานเราไม่ได้ซื้อกิน แต่เราได้ยินโต๊ะข้างๆนั่งเขาบอกว่ามันอร่อยนะคะ กลับไปถึงบ้านเรานึกว่ามันจะรวมกันแน่เลย <laughs> กรอบๆนะ <laughs> มีมาม่ามีโจ๊กคัพนะคะ คุณผู้ชม นี่อ้าวมีแคคตัสอีกแล้ว โอ้ยสวยจังเลย นี่ เราไม่รู้นะคะ ว่าชื่อน้องๆว่าชื่ออะไรบ้าง แต่ว่าเราชอบว่ามันสวยดี นะคะ มีหูกระต่าย หูมิกกี้เมาส์ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่ามาที่บ้านไม้ ชายเลนนะคะรีสอร์ทนะคะ ที่รีสอร์ทนี้ก็ใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมรีบมาใช้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะหมดเขตสิ้นเดือนกันยานี้แล้วนะคะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จดจ้องมองอยู่ว่าจะไปที่ไหนดีนะคะ รัฐบาลก็ให้สิทธิ์นะคะ ไปใช้สิทธิ์กันนะคะ แล้วก็ ที่บ้านไม้ชายเลนก็เป็นหนึ่ง ใน รีสอร์ทที่เราควรจะตัดสินใจนะคะแล้วก็ถ้าเกิดยังไงก็เข้า มาสอบถามนะคะ เบอร์โทรก่อนล่วงหน้านะคะเขาบอกว่าให้โทรก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะอย่างน้อย 2-3 วันนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะทุกคนก็พากันเที่ยวไทยนะเที่ยวในไทยไปไหนไม่ได้นะคะเที่ยวในไทยเศรษฐกิจก็หมุนเวียนอยู่ในไทยนะคะคุณผู้ชม นี่ บรรยากาศดีๆสบายๆนะคะเย็นๆโอเคนี่เราเดี๋ยวเราจะจ่ายตัง ค่าข้าวเกรียบก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ โอเค คุณผู้ชมคะเราได้แล้วข้าวเกรียบปลาทูนะคะข้าวเกรียบปลาทูนะคะเป็นของดีเมืองแม่กลองนะคะคุณผู้ชมถ้าใครมาก็อย่าลืมนะคะถ้ายังไม่ได้ลองนะคะแนะนำควรซื้อไปลองกับ ข้าวแตน นะคะ หน้าธัญพืช โอเคนะคะคุณผู้ชมคะ ก็วันนี้นะคะแนะนำนะคะแนะนำ ร้านกาแฟสดของ บ้านไม้ชายเลนรีสอร์ทก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ป้าพรก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ ผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้ป้าพรเสมอมานะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบายไปแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ